กรรมสุขายเวทนายาสัมปยุตตาธรรมวิปากธรรมวิปากธรรมธรรมเนววิปากนวิปากธรรมธรรมอุปาทินุปาทานิยธรรมอนุปาทินุปาทานิ Na niatang kilitkhaang gilesikan kam asang kilikkhaang gilesika kamma asang kiliang kilesikan kam sawwi tak sawwicara

ปายปหาตัาธรรมะทัสเนนปหาตัพเหตุกาธรรมะปาวณายปหาตัเหตุกาธรรมะเนวะทสเนนนนาปาวณายปหาตัเหตุการ มิโนธรรมะปัจจยคา